สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยหลังข่าวนะครับทางช่อง เอ็น บี ที ภาคกลางวันนี้พบกันเช้าวันพุธที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่กับผมภาคภูมิพนภักดีครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้ทางดิจิทัลทีวีกดหมายเลข สิบเอ็ด อีกหนึ่งช่องทางการรับชมครับผ่านทางเพจ Facebook Live Live เอ็น บี ที ภาคกลางนะครับท่านใดที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ก็สามารถกล่าวทักทายร่วมพูดคุยแสดงความคิดเห็นเข้ามาร่วมกันได้ครับ คุณผู้ชมครับรายการคุยหลังข่าววันนี้ก็จะต้องพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับประเพณีลอยกระทงซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นในภายใน สองสาม วันนี้แล้วนะครับวันนี้จะไปคุยเกี่ยวกับเรื่องของประเพณีลอยกระทงกาบกล้วยเมืองแม่กลองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะคุยกับใครไปไม่ได้เลยครับนอกจากทั้งสองท่านที่อยู่กับเราในรายการวันนี้ครับท่านแรกคุณกาญจน์สุดาปานะสุทธะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามนะครับและอีกหนึ่งท่านครับคุณณัฐนันท์แก้วกิติวัฒน์ผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับวันนี้ก็จะคุยเกี่ยวกับประเพณีลอยกระทงกับกล้วยแม่กลองวันนี้แต่งตัวมาเป็นสตรีมชุดไทย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทั้งสองท่านสวยงามมากเริ่มต้นคำถามแรกครับเกี่ยวกับงานกระทงกาบกล้วยเมืองแม่กลองประจำปีนี้
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำหนดจัดงานวันไหนครับ
วันที่ สิบห้า
ครับ
นะคะ วันศุกร์ที่ สิบห้าพฤศจิกายนนี้นะคะ
ครับ
ก็เอ่อเป็นงานลอยกระทงที่เอ่อเราได้พระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
ครับ
แล้วก็สมเด็จเอ่อเอ่อพระราชินีนะคะ สมเด็จกรม
พระกนิษฐาธิราชเจ้าค่ะ
พระกนิษฐาธิราชเจ้านะคะ
ครับ
เราจะมีพระประทีปนะคะ ทั้ง ทั้งสามดวงนะคะ ว่าถูกอัญเชิญมาในวันที่ สิบสี่ นะคะมา
อืมครับ
มา เอ่อ
มาลอย
ประดิษฐ์ ประดิษฐานนะคะไว้ที่อบจ.นะคะ
ครับ
แล้วก็วันที่ สิบห้า เราจะมีขบวนที่ว่า เอ่อ แห่พระประทีปนะคะ ก็เป็นขบวนใหญ่นะคะ เอ่อ ประชาชนทั้งจังหวัดนะคะ ก็ร่วมมามีรถแห่นะคะ แล้วก็ไป เอ่อ ที่วัดภูมิรินทร์ ซึ่งเป็น เอ่อ จุดที่เราจะลอยกระทงที่นั่นนะคะ ว่าวัดภูมิรินทร์กุฏิทองนะคะ ก็ เอ่อ เราลอยกระทงที่นี่มาทุกปีนะคะ
ครับ
แล้วก็ เอ่อ เราก็จะเริ่มลอยกระทงประมาณหนึ่งทุ่มนะคะโดยประมาณนะคะหนึ่งทุ่ม
อืม ครับ
ก็ จะมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะนายกอบจแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการนะคะไปร่วมลอยพระประทีปกันนะคะก็จุดเด่นของการลอยกระทงที่จังหวัดสมุทรสงครามนะคะเราเป็นการลอยกระทงกาบกล้วยนะคะซึ่งจะมีพิเศษก็คือว่าเรามีธูปซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสมุทรสงครามนะคะ
ครับ อืม
ธูปนี้จะเป็นธูปแทนเทียนนะคะ
ครับ
ซึ่งเราจุดธูปโดยไม่ต้องจุดเทียนนะคะเพราะธูปเราจะมีเปลวไฟ
อืม
นะคะแล้วก็จะสว่างไสวได้ประมาณสามสิบนาทีนะคะ
อืม
แล้วก็จะลอยไปในแม่น้ำแม่กลองนะคะจำนวนกระทงที่เราจะปล่อยนะคะก็แสนหนึ่งแสนใบ
ครับ หนึ่งแสนใบ
นะคะ
อันนี้สอบถามเล็กน้อย ตัวธูปนี่มีความพิเศษยังไง ทำมาจากอะไรครับเนี่ย
ค่ะก็ธูปก็เป็นธูปธรรมดาเนี่ยนะคะว่าเราต้องสั่งโรงงานในไซส์พิเศษแบบนี้
อืมครับ ครับ
นะคะแล้วก็เอามาชุบน้ำมันยางนะคะซึ่งน้ำมันยางเนี่ยเราได้จากบ้านเราเป็นประมงนะคะก็มีการยายาเรืออะไรต่างๆเนี่ยนั่นมีน้ำมันยางพวกนี้เหลือนะคะแล้วเราเอามาชุบแล้วก็ชุบเทียนอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อให้สามารถจุดได้นาน
ครับ อืม ครับก็เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของทางจังหวัดสมุทรสงครามที่เป็นธูปพร้อมเทียนประมาณนี้เลยใช่ไหมครับ
นะคะ ใช่ค่ะ ค่ะ
มาพูดถึงรูปแบบสำหรับรูปแบบของการจัดงานลอยกระทงกาบกล้วยเมืองแม่กลองปีนี้จัดขึ้นในรูปแบบไหนครับ
ก็เป็นเอ่อเราจะเหมือนกันทุกปีนะคะเพราะว่าเป็นการลอยพระประทีปนะคะก็จะเป็นทางการนิดหนึ่งนะคะก็เอ่อในส่วนของวัดภูมิรินทร์นะคะเราจะจัดลอยพระประทีปในวันที่สิบห้านะคะก็จะเป็นพิธีใหญ่นะคะแล้วก็เพราะพระประทีปเนี่ยต้องเป็นทางการนะคะข้าราชการก็จะต้องแต่งชุดขาวไปลอยพระประทีปกันนะคะพอลอยพระประทีปเสร็จเราก็จะปล่อยกระทงสายนะคะซึ่งเป็นกระทงกาบกล้วยนะคะแล้วก็หลังจากปล่อยกระทงเสร็จก็ให้ชาวบ้านมาร่วมลอยกระทงร่วมในงานนะคะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะเอ่อเพราะว่าแม่น้ำมีสองข้างนะคะอีกข้างเราก็จะไปติดอุทยานรสองนะคะก็ตรงนั้นก็จะจัดลอยกระทงเพื่อการท่องเที่ยวนะคะ
ครับ
ซึ่งอุทยานรสองก็ติดกับตลาดน้ำอัมพวานะคะตรงนี้ก็นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะมาเที่ยวที่นี่กันนะคะแล้วคนพื้นบ้านจังหวัดเราก็จะเที่ยวอยู่ที่วัดภูมิรินทร์นะคะก็ที่วัดภูมิรินทร์ลอยพระประทีปเสร็จเราก็จะมีการประกวดนางนพมาศนะคะ
อืม ครับ
มีการแสดงศิลปวัฒนธรรมของไทยๆเรานะคะ
อืม นั่นก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่ง เพราะเมื่อกี้เห็นจากภาพคือบรรยากาศแสงสีเสียงนี่ก็ยิ่งใหญ่อลังการ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่า แล้วมีเอกลักษณ์อะไรเด่นๆอีกไหมครับสำหรับงานลอยกระทงกาบกล้วยในปีนี้ที่เป็นไฮไลท์ของเรา
เอ่อปีนี้นะคะเราแบ่งเป็นสองโซนนะคะคือในวันที่
ครับ
สิบห้า ที่อุทยานรสองเนี่ยนะคะเราจะมีการประกวดกระทงชิงถ้วยพระราชทานด้วยนะคะของพระกนิษฐาธิราชเจ้านะคะก็ทุกปีก็จะมีประชาชนแล้วก็โรงเรียนหรือว่าผู้ที่สนใจเอากระทงมาประกวดกันมีรางวัลนะคะแล้วก็รับถ้วยพระราชทานด้วย
ครับ แล้วกิจกรรมที่มีผ่านมาทุกๆปีที่เหมือนเดิม ปีนี้มีอะไรที่แตกต่างจากเดิมบ้างไหมครับ
ก็ในส่วนที่วัดภูมิรินทร์นะคะจะไม่มีอะไรแตกต่างนะคะแต่ส่วนที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะปีนี้ก็เพราะที่อุทยานรสองเนี่ยจะจัดถึงสามวันนะคะก็สิบห้าไปแล้วสิบหก
ครับ ครับ
สิบเจ็ดเนี่ยเราก็จะมีทั้งสองวันเลยนะคะวันที่สิบหกเอ่อเราก็จะมีประกวดหนูน้อยนพมาศใช่ไหมคะ
สิบหก มีประกวดหนูน้อยนพมาศนะคะ แล้วก็จะมีเอ่อเดินแฟชั่นโชว์ของเด็กนะคะ
อืม
แล้วก็ส่วนวันที่ สิบเจ็ด เนี่ยจะมีไฮไลท์ของในวันก็จะเป็นการประกวดเอ่อรำวงตามบทร้องพื้นบ้านนะคะ
ตำบล ชิงถ้วยพระราชทานเหมือนกัน
อันนี้ก็จะมีมา สาม ปีแล้ว ปีนี้ปีที่ สาม นะคะ แต่ว่าในปีนี้ที่พิเศษก็คือจะเป็นโชว์โดรนแปลอักษรนะคะ
อา
ในวันที่ สิบเจ็ด นะคะท่านนายก สิบเจ็ด ใช่ไหมคะ
สิบเจ็ดค่ะเวลา
สิบเจ็ดค่ะ
ครับ
สิบห้านาฬิกาเออสิบเจ็ด
อ่า
สิบเก้านาฬิกาค่ะเราจะเปิดบินโดรนนะคะเป็นเอ่อโดรนแปลอักษรนะคะก็อันนี้ได้เอ่อความร่วมมือจากสมาคมนะคะการบินโดรนนะคะมาจัดแสดงนะคะมีทั้งสองวันนะคะทั้งวันที่สิบหกด้วยนะคะแต่จะเอ่อครบทีมก็จะเป็นวันที่สิบเจ็ดนะคะจะมีพิธีเปิดด้วยแล้วก็พิธีเปิดก็เอ่อได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะท่านณพินทรนะคะจะมาเป็นประธานในการเปิดตรงนี้ด้วยค่ะ
ครับ ครับ ก็ถือว่ามีกิจกรรมหลากหลายมากมายเลยแล้วแบบนี้ท่านผู้ชมที่กำลังกำลังสนใจที่จะไปลอยกระทงที่สมุทรสงครามเนี่ย
ใช่ค่ะ
เขาควรจะวางแผนในการเดินทางที่จะไปเยี่ยมชมในงานตั้งแต่เวลากี่โมงบ้างครับ เพื่อจะเตรียมตัวสำหรับไปในงาน
ก็แล้วแต่สถานที่ว่าท่านมาจากไหนกันนะคะว่าท่านก็คงต้องต้องเผื่อเวลา
อืมครับงานจะเริ่มกี่โมงก่อนที่ ก่อนครับ
รอยพระประทีปเนี่ยนะคะว่าถ้าจะมาให้ดีให้ทันนะคะก็มาถึงที่นี่สักหกโมงครึ่งไม่เกินทุ่มหนึ่งนะคะก็จะได้เห็นกระทงกาบกล้วยเราลอยใน
ครับ ครับ
กล้วย
อืม
แม่น้ำนะคะ
หนึ่งแสนใบค่ะ
ครับ ก็มาสักก่อนเวลาสัก หกโมง หกโมงครึ่ง อันนี้กำลังดี
ค่ะ
มา standby ไว้ก่อนมาชมความสวยงามของบรรยากาศในสถานที่ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็ในงานที่อุทยานรสองนะคะก็จะมีเป็นการ แสดงนะคะสาธิตการประกอบอาหารนะคะหลายๆอย่างนะคะเป็นอาหารดั้งเดิมตำรับชาววังนะคะแล้วก็มีสินค้าโอท็อปมาขายนะคะแล้วก็เชิญร่วมลอยกระทงที่นั่นได้นะคะ
อืมครับ
แล้วเราก็จะมีจุดถ่ายรูปหลายๆจุดนะคะ แล้วก็อาหารการกินที่นี่ถูกแล้วก็ดีนะคะ
ครับ confirm ท่านนายก
ค่ะ
confirm เองว่าอาหารถูกและดีด้วยที่สำคัญ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีการแสดงดนตรีในสวนด้วยนะคะในทุกๆวันนะคะวันที่
ท่านใดที่ อืม
สิบห้าถึงสิบเจ็ด ที่อุทยานรสองนะคะมีจริงๆงานของที่ฝั่งอุทยานนะคะจะมีตั้งแต่ช่วงเช้าประมาณช่วงสายๆเป็นต้นไปประมาณสัก สิบเอ็ดโมงอะค่ะจะมีในส่วนของนิทรรศการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารนะคะอาหารบ้านฉันนะคะสาธิตการทำอาหารที่เป็นอาหารตำรับรอุดรสมัยรัชกาลที่สองนะคะ
ครับ
อาหารที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสมุทรสงครามต่างๆนะคะก็จะมีเริ่มตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเลยไปจนถึงกิจกรรมภาคกลางคืนนะคะก็จะเป็นดนตรีในสวนอย่างวันที่เนี่ยแต่ละวันกิจกรรมก็จะต่างกันออกไปค่ะ
อืม ครับ ก็เมื่อกี้กำลังจะถามพอดีว่ามันมีกิจกรรมอื่นๆอีกไหมที่มารองรับภายใน สาม วันนี้ มีดนตรีในสวนมีอย่างอื่นอีกไหมครับที่เป็นไฮไลท์ที่เชิญชวนคุณผู้ชมให้มาได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
มี Dinner in the Museum ค่ะก็คือทางอุทยานรสองเนี่ยเขาจัดเป็นสำรับอาหารชาววังนะคะไว้สำหรับนักท่องเที่ยวหรือคนรุ่นใหม่ที่อยากจะเรียนรู้ตำรับอาหาร
อืม ครับ
แล้วก็
ชาววังนะคะคุณก็สามารถมาซื้อ
อยากลองชิมได้
อาลองชิมได้ก็จะจัดให้เป็นสำรับเลยนะคะว่ามีอาหารอะไรบ้างค่ะ
เปล่าเอ่อเขาเขา ตอนนี้เขาคิดเป็นหัว หัวละ สามร้อย บาทนะคะ ท่านท่านไม่ต้องมาทุก
อ๋อ ครับ
ทั้งครบสำรับก็ได้มาร่วมแจมกันก็ได้นะคะ
อา อ๋อถือว่ามาจอยมาแจมกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้พูดถึงหลายๆเรื่อง เรื่องของสถานที่เรื่องอะไรไปแล้ว มาพูดถึงเรื่องการประดิษฐ์ทำกระทงกันบ้าง วันนี้เห็นว่ามีการสาธิตด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีทั้งสามท่านมาร่วมในการสาธิตเรื่องกระทงกับเราด้วยนะครับ
ค่ะ
วันนี้ครับ
ค่ะ
อันนี้คือทำกระทงอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
กระทงกาบกล้วยนะคะ
กาบกล้วย
อ่า กาบกล้วยตามชื่องานเลย
ใช่ค่ะ
ขอให้อธิบายรายละเอียด detail ของเจ้ากระทงกาบกล้วยนี้หน่อยครับ
ค่ะ โดย เอ่อ ภูมิประเทศของ
จังหวัดสมุทรสงคราม
ภูมิศาสตร์นะคะของสมุทรสงครามเนี่ยนะคะว่า
ครับ
เอ่อ เรามีกล้วยต้นกล้วยเยอะ
ครับ
นะคะ แล้วก็เป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติด้วยนะคะ เราก็ไม่มีสิ่งแปลกปลอมอะไรที่จะมาลอยในแม่น้ำลำคลอง ก็ใช้กาบกล้วยเนี่ยมาตั้งแต่ดั้งเดิมกันแล้วนะคะ สมัยโบราณก็ เอ่อ ผู้ ผู้ใหญ่ก็จะทำให้เด็กๆเล่นกันนะคะ เพราะว่าบ้านส่วนใหญ่จะอยู่ริมคลองนะคะ
ครับ
พอถึง เอ่อ ประเพณีลอยกระทงนะคะ ทุกบ้านก็จะทำกระทงขึ้นเองนะคะ แล้วก็ เอ่อ ลอยกันนะคะอ้อ
ครับ
ลืมไปอีกอย่างหนึ่งนะคะไฮไลท์ก็คืออาบน้ำเพ็ญนะคะ
ครับ อืม มีการอาบน้ำเพ็ญ
นะคะมีการอาบน้ำเพ็ญนะคะ ว่าตรงนี้นะคะ เป็นเราทำมาทุกปีนะคะ
ครับ
ซึ่งเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะคะ จากวัดดังในสมุทรสงครามนะคะ
หนึ่งร้อยสิบห้าวัด
ครับ
หนึ่งร้อยสิบห้า วัดนะคะ
อืม อย่าง อย่างมีการประเพณี
ถ้าสายมูเชิญเลยค่ะ
อา โอ้ สายมูนี่น่าจะชอบฟังแล้วต้องไปที่สมุทรสงครามนี้เลยใช่ครับในอีก
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
สอง วัน
วัน
ใช่
สิบห้า
ศุกร์นี้ค่ะ
ค่ะ
นี้
ใช่แต่อาบน้ำเพ็ญมีวันเดียวนะคะ
ครับแล้วอย่าง
มีวันเดียว
คือวันลอยกระทงค่ะ
อ๋อ
คือวันลอยกระทงตามประเพณีนะ
ครับ
เที่ยง
คะต้อง
ครับ
คืน
อ๋อ ช่วงเที่ยงคืนนะ
ใช่
ใช่ค่ะ
อาบน้ำเพ็ญอาบ
ค่ะ
แอบ
แสงจันทร์
แอบ
แสงจันทร์ค่ะ
อาประมาณนี้
แสงจันทร์
ส่วนเมื่อกี้เรื่องกระทงก็เป็นวัสดุจากธรรมชาติที่ใช้กาบกล้วยมาตั้งแต่โบราณ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
จนมาถึงปัจจุบันก็เข้าคอนเซปต์กับปีนี้หรือหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาที่เขารณรงค์กันเกี่ยวกับเรื่องของลอยกระทงรักโลก ซึ่งก็ไม่ให้ใช้วัสดุที่เป็นโฟม ให้ใช้วัสดุธรรมชาติ เดี๋ยวนี้มีการรณรงค์ว่าไม่ให้ใช้ขนมปังด้วย เพราะว่าจะไปทำให้น้ำเสีย อันนี้เป็นกาบกล้วยก็คือธรรมชาติอย่างแท้จริงเลยใช่ไหมครับ
น้ำเน่า
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับ แล้วอันนี้อยากจะถามสักนิดหนึ่งว่าประเพณีลอยกระทงกาบกล้วยที่จัดขึ้นทุกปีมาอย่างยาวนานเนี่ยมีความสำคัญยังไงครับต่อพี่น้องชาวสมุทรสงครามครับ
ก็เป็นประเพณีอย่างหนึ่งนะคะที่เอ่อชาวสมุทรสงครามนะคะภูมิใจนะคะแล้วก็อนุรักษ์ตรงนี้มายาวนานนะคะแล้วก็จนได้เอ่อพระมพระมหากรุณาธิคุณนะคะประทานเอ่อพระประทีปมาให้นะคะก็เลยถือว่าเป็นพิธีใหญ่แล้วก็เป็นเกียรติของชาวสมุทรสงครามนะคะเพราะว่าทั่วประเทศนะคะรู้สึกจะมีอยู่
ครับ ครับ
ไม่กี่ที่ค่ะ
เจ็ดแห่งนะคะ
ค่ะค่ะ
อืม
ที่ได้พระประทีปไปลอยนะคะก็จะมีสุโขทัยมีเอ่อที่ดังๆทั้งนั้นน่ะแล้วก็สมุทรสงครามก็เป็นหนึ่งในนั้น
ค่ะ
มีเจ็ดที่แต่เราสมุทรสงครามคือหนึ่งใน
ด้วย ค่ะ
ใช่
เจ็ดที่นั้น
ใช่ค่ะ
โดยโดยส่วนใหญ่แล้วงานลอยกระทงตามท้องถิ่นน่ะนะคะเขาก็จะจัดพื้นที่ใครพื้นที่มันแต่ของสมุทรสงครามเนี่ยนะคะเป็นประเพณีของจังหวัดนะคะที่ทางจังหวัดเนี่ยได้ประกาศให้เป็นประเพณีท้องถิ่นเพราะฉะนั้นคือการจัดงานลอยกระทงของเราไม่ใช่อบจทำคนเดียวนะคะจะทำร่วมกันระหว่างจังหวัดนะคะอุทยานรสองสำนักงานวัฒนธรรมแล้วก็
ครับ อืม ครับ อา ครับ
ค่ะแล้วก
องค์กรปก็ครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งในจังหวัด
ค่ะอบททุกแห่งนะคะเทศบาล
ใช่ก็จะมาร่วมกันทำหมดเลย
อบต
เรียกได้ว่าร่วมด้วยช่วยกันทั้งจังหวัด
นะคะ ใช่
ใช่ค่ะ
ทำกัน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แบบบูรณาการ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทุกภาคส่วนก็จะได้เกิดงานที่ยิ่งใหญ่
ค่ะ แล้วก็ในงานครั้งนี้นะคะก็ได้ความร่วมมือจากทททด้วยนะคะซึ่งจะเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์แล้วก็สนับสนุนเอ่อต่างๆแล้วก็ตอนนี้ภาคกระทรวงนะคะก็ให้ความร่วมมือนะคะว่าเอ่อทางหน่วยงานต่างๆนะคะก็เข้ามาร่วมในงานลอยกระทงครั้งนี้เกือบทุกหน่วยงานนะคะ
ครับ ครับ อืม ครับ หน่วยงานเข้ามาเกือบทุกภาคส่วนแล้ว ชุมชนท้องถิ่นประชาชนมี
ด้วยค่ะด้วยค่ะ
ด้วยค่ะ
มีส่วนร่วมไหมครับ พี่น้องประชาชน
มีส่วน
ใช่ค่ะ
อา
ร่วมค่ะเพราะว่าการปล่อยกระทงแสนใบอะต้องใช้คนเยอะนะคะแล้วก็ต้อง
อา ครับๆครับ
นั่งเรือไปปล่อยกันนะคะก็ใช้
กลางแม่น้ำ
ใช้คนค่อนข้างเยอะเลยนะคะ
คือคนในหมู่คนในชุมชนเนี่ยเขาจะร่วมลงตั้งแต่ตอนทำกระทงแล้วค่ะกระทงเนี่ยอบจเนี่ยจะให้ทางแต่ละอบตเทศบาลนะคะปล่อยแห่งละ สองพันแปดร้อย ใบ
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องเตรียมกระทงมาเขาก็จะเริ่มลงมือทำกันส่วนใหญ่จะเป็นวันพรุ่งนี้เนี่ยแหละค่ะเริ่มตัดต้นกล้วยเริ่มตัดทำกระทงแล้วเพื่อจะเตรียมไปลอยวันศุกร์ค่ะ
ครับ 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 ก็อีกไม่กี่วันแล้วกำลังเตรียมกันอย่างขะมักเขม้นเลยทีเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มาพูดถึงอีกหนึ่งเรื่องที่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญระดับต้นๆเลย ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัย มาตรการอะไรบ้างครับที่ทางจังหวัดสมุทรสงครามของเราเนี่ยได้ดูไว้ทั้งเกี่ยวกับเรื่องของการจราจรแล้วก็ความปลอดภัยเกี่ยวกับอุบัติเหตุใกล้กับทางน้ำด้วยลอยกระทงเนี่ยเราวางแผนมาตรการยังไงบ้างครับ
ค่ะแล้วก็ประประสานกับเอ่อทางตำรวจนะคะ
ครับ
แล้วก็ทางเอ่อ ทางทะเลนะคะของ
คือคือคือคณะกรรมการชุดใหญ่อะนะคะของการจัดโครงการลอยกระทงอันนี้นะคะทางจังหวัดเป็นคนออกคำสั่งแต่งตั้ง
อืม
ครับ
คณะกรรมการของเราจะมีทั้งหมดสิบ สิบกว่าคณะซึ่งในหนึ่งในคณะนั้นก็คือคณะรักษาความปลอดภัยทั้งทางบกทางน้ำนะคะจะมีท่านภูธรจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานนะคะซึ่งแต่ละคณะเนี่ยได้ซักซ้อมแล้วก็ประชุมการเตรียมงานทั้งหมดแล้วนะคะทางคณะเนี่ยก็ได้มีการเตรียมความพร้อมทางในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยทั้งบนบกและในน้ำเพราะบนบกเนี่ยเราจะต้องแห่ขบวนพระประทีป
ครับ
รอบเมืองแม่กลองนะคะก่อนที่จะไปถึงหน้างานก็จะมีการเตรียมความพร้อมกับทางทางด้านตำรวจนะคะมูลนิธินะคะอสกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งหมดแล้วนะคะแล้วรวมถึงเจ้าท่าตำรวจน้ำด้วยเช่นกันนะคะเราก็ดูแลความเรียบร้อยทั้งทางบกและทางน้ำได้ตามแผนงานที่วางไว้อะค่ะ
อืม ก็ถือว่าเตรียมความพร้อม แล้วก็ทำกันอย่างจริงจัง เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนทุกคนเลยนะครับ
ใช่ค่ะถูกต้อง ค่ะ
แล้วเรื่องของการจราจรเดินทาง เราดูแลความปลอดภัย หรือดูมาตรการยังไงบ้างครับ เกี่ยวกับการรองรับพี่น้องประชาชนที่เขาจะเดินทางเข้ามา
ก็จะเป็นคณะกรรมการชุดเดียวกันเนี่ยนะคะที่จะ
อ๋อครับ
ค่ะแล้วก็
คอยอำนวยความสะดวกในแต่ละจุดแล้วเราก็มีที่จอดรถรองรับไว้ให้สำหรับนักท่องเที่ยวค่ะ
แล้วก็มูลนิธิต่างๆในจังหวัดสมุทรสงครามก็เตรียม
อืม
ครับ
พร้อมนะคะ
อืม
เรื่องอุบัติเหตุอะไรต่างๆนะคะซึ่งที่ผ่านมาเราก็ไม่ไม่
ครับ
ไม่ไม่มีค่ะ
ไม่เคยมีนะความประสบ
แต่ส่วนใหญ่
อืม
อุบัติเหตุ
ก็จะมีเรื่องของการจราจรรถเยอะ
ติดขัดหน่อยค่ะ
เราก็จะมีรถชมวิวรับส่งให้จากที่จอดรถมาที่งานนะคะหรือแม้กระทั่งมีเรือข้ามฟากให้ค่ะ
แล้วก็ ทางเรือเราก็ได้เจ้าท่านะคะมาช่วยดูแลนะคะ
อืม ครับ ครับ แล้วก็รวมถึงอย่างเมื่อกี้ที่พี่บอกว่า มีการบริการจัดส่งทั้งโดยสารทั้งรถยนต์ทั้งเรือด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่เพราะว่ามันในในซอยวัดเนี่ยมันจะเป็นถนนเล็กที่เป็นถนนสวนเลนมันค่อนข้างที่จะการจราจรไปได้ช้านิดนึงอะค่ะค่ะ
อืม ครับ ครับ
ค่ะก็ในพิธีลอยพระประทีปนะคะที่วัดภูมิรินทร์นะคะพอเสร็จลอยพระประทีปแล้วเราก็นั่งเรือข้ามมาที่อุทยานรสองได้เลย
มาเที่ยวอีกฝั่งหนึ่งได้ค่ะ
นะคะก็เรือบริการฟรีนะคะ
อืม ครับ บริการฟรีด้วยนะ แล้วที่สำคัญก็คือปลอดภัยด้วย เพราะว่าเราเตรียมความ
ค่ะ
ปลอดภัยค่ะเจ้าหน้าที่พร้อมค่ะ
พร้อมป้องกันไว้ ครับ ก็เรียกว่าระดมสรรพกำลัง มีทั้งมูลนิธิ ทั้งภาคส่วนต่าง ๆ ที่เกี่ยวข้องมาร่วมกันดูแลในงาน
ใช่
ค่ะ
นี้อย่างเต็มที่นะครับ
ทั้งจังหวัดค่ะเรียกว่าเพราะว่าเป็นงานระดับจังหวัด
ทั้งจังหวัด ใครที่จะไปก็ไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยเพราะว่าทางจังหวัดนี้เตรียมความพร้อม
<laughs> ไม่ต้องกังวลค่ะ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
เต็มแน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ แล้วแบบนี้พูดถึงมาตรการเรื่องของการรักษาความสะอาดกันบ้าง ลดขยะ เพราะว่าอย่างเมื่อกี้ที่ท่านนายกพูดถึงว่าลอยกระทงมากกว่า หนึ่งแสน ใบหนึ่งแสนกระทงเลย
หนึ่งแสนใบ ค่ะ
ค่ะ
มาตรการหลังจากการที่ลอยกระทงเรียบร้อยแล้ว คืนหลังจากนั้น วันหลังจากนั้น เราจะลดขยะกำจัดกระทงยังไงบ้างครับ
มีการเก็บค่ะ
ครับ
นะคะก็
วันที่สิบหกเรามี Big Cleaning Day ค่ะ
มีเอ่อ ใช่ค่ะนะคะทุกหน่วยงานนะคะเราก็จะจัดเอ่อคณะกรรมการนะคะว่าการจัดเก็บอะไรต่างๆเนี่ยเราตั้งไว้พร้อมแล้วนะคะ
ครับ
คณะรักษาความสะอาดก็มีค่ะก็มีพร้อมก็คือวันที่สิบหกเนี่ยค่ะทางอบจ.เองแล้วก็คณะกรรมการแล้วก็หน่วยงานในพื้นที่ทั้งหมดนะคะก็จะร่วมกันลงไปทำความสะอาดพื้นที่นะคะทั้งในส่วนของวัดภูมิรินทร์คือวัดภูมิรินทร์เสร็จงานวันที่สิบห้านะคะ
อืม ครับ
สิบหกก็จะเก็บและลงน้ำไปเก็บกระทงนะคะที่ติดตามตลิ่งของชาวบ้านนะคะหลังเสร็จงานที่ฝั่งอุทยานรสองวันที่สิบเจ็ดก็จะมีทำ Big Cleaning Day เช่นกันค่ะ
อืม แบบนี้อันนี้ผมขอถามสักนิดหนึ่ง เมื่อกี้ที่เกริ่นมาเรื่องเกี่ยวกับอาบน้ำเพ็ญ ผมเองก็สนใจ เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านที่ฟังอยู่ก็สนใจ
ค่ะ
ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งที่ว่าต้องอาบน้ำเพ็ญให้เล่า detail นิดหนึ่งสำหรับคนที่สนใจไปช่วงกลางคืนด้วยใช่ไหมครับอันนี้
ใช่ค่ะ
ใช่
ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะเที่ยงคืน ท่านนายกเล่า
ก็ปีนี้รู้สึกว่าทุกปีนะคะ บอกเที่ยงคืนก็จะดึกเกินไป ปีนี้จะล่นมาเหลือสี่ทุ่มนะคะ
อืม อ่าเป็นสี่ทุ่มนะเป็นสี่ทุ่มไม่ใช่เที่ยงคืนนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กิจกรรมของอาบน้ำเพ็ญเป็นยังไงบ้างครับ detail รายละเอียด
ก็จะมีพิธีทางสงฆ์นะคะโดย
ครับ
เอ่อ เจ้าอาวาส เอ่อ วัดเกตการามนะคะ ท่านซึ่งเป็นเจ้าคณะนะจังเข้าเจ้าคณะจังหวัดสาย
เจ้าคณะจังหวัดค่ะ ธรรมยุทธ
ธรรมยุทธ์นะคะ ท่านจะเป็นประธานในพิธีนะคะ ก็จะทำพิธีแล้วก็ปลุกเสกนะคะ น้ำ น้ำที่เราเตรียมไว้อาบน้ำเพ็ญนะคะโดยใช้น้ำร้อยสิบ
ครับ
ร้อยสิบห้าวัดค่ะ
สิบ สิบห้าวัดนะ
และอย่างที่สอ่า
คือตอนนี้น้ำมนต์น้ำมนต์ร้อยสิบห้าวัดเนี่ยที่ทำพิธีมาทั้งหมดเนี่ยมาแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวทาง
อ๋อ
ก็ทำพิธีแบบโบราณเลยนะ
ก็จะเอา อ่า
สายมูนี่หนึ่งวัดร้อยสิบห้าวัดน้ำมนต์
คะ
ใช่
นี่มานี่โหได้บุญได้กุศล
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
กันเต็มที่เลยใช่ไหมครับสี่ทุ่มมาอาบน้ำเพ็ญอาบแสงจันทร์กัน
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะก่อน ก่อนจะอาบน้ำเนี่ยนะ เราจะเข้าพิธีทาง
มีพิธี
ทาง
ครับ
ทางสงฆ์นะคะก็เราจะจัดเตรียมเก้าอี้นะคะ
ครับครับ
แล้วก็จะมี อ่า
สายสิญจน์
สายสิญจน์นะคะ ก็เหมือนพิธีเขาเรียกอะไรนะ
สวดพันยักษ์คล้ายๆ
อ่าใช่นะคะเราจะ
ก็จะมีสายสิญจน์ครอบ
อ
อยู่ใต้สายสิญจน์ครอบศีรื
ศีรษะให้แล้ว
ม
ษะแล้วก็
พระก็จะสวด
พอจะเห็นภาพพอจะเห็นภาพ
ค่ะ ใช่ค่ะประมาณนั้นค่ะ
ครับและอีกคำถามหนึ่งก่อนจะส่งท้ายรายการทางจังหวัดสมุทรสงครามเองเรามีแนวทางในการอนุรักษ์ประเพณีลอยกระทงกาบกล้วยเมืองแม่กลองเนี่ยให้คงอยู่กับพี่น้องชาวสมุทรสงครามต่อไปยังไงบ้างครับ
ค่ะ ในนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ เราเป็น เอ่อ เจ้าของหมายถึงเป็น เอ่อ หน่วยงานใหญ่นะคะ ที่ เอ่อ ดูแลแล้วก็รับผิดชอบโครงการนี้นะคะเราจะตั้ง
ครับ
เอ่อ เป็นงบประมาณสำหรับ เอ่อ กิจการนี้ทุกปีนะคะ แล้วก็เป็นประเพณีวัฒนธรรมประจำจังหวัดแล้วนะคะ ซึ่งมันคงไม่หายไปนะคะ แล้วก็ทุกภาคส่วนก็ร่วมมือร่วมใจสานโครงการนี้ต่อมาทุกปีนะคะ
ครับ
ค่ะคือทางท่านผู้ว่าเองเนี่ยก็ให้นโยบายไปทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งนะคะว่าโครงการนี้เป็นโครงการประเพณีประจำจังหวัดเพราะฉะนั้นคือก็มอบนโยบายไปให้ท้องถิ่นทุกแห่งเนี่ยตั้งงบประมาณเพื่อที่จะได้ร่วมบูรณาการโครงการนี้ไม่ให้มันหายไปค่ะก็ได้ได้ทำไปได้ตลอดตลอดไปเลยค่ะ
ครับ ครับสุดท้ายนี้ฝากทั้งสองท่านเชิญชวนพี่น้องประชาชนทางที่อยู่ในจังหวัดสมุทรสงครามหรือจังหวัดใกล้เคียงที่เขาอยากจะลอยกระทงกาบกล้วยเมืองแม่กลองปีนี้ฝากเชิญชวนหน่อยครับ
ค่ะ ในนามของจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ว่าประเพณีลอยกระทงของจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ เราทำมาทุกปีนะคะ แล้วท่านก็ไม่เคยผิดหวังนะคะ ปีนี้ก็เหมือนเดิม แล้วก็จะมีไฮไลท์ต่างๆเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ถ้าท่านมาไม่ทันนะคะ ก็อีกสองวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ที่อุทยานรสองก็ยังมีนะคะ เอ่อ งาน เอ่อท่องเที่ยวนะคะ
แชะชอบชิม
แชะชอบชิมนะคะ ซึ่งก็เป็นการส่งเสริมการลอยกระทงนะคะ ว่าก็จะมีกระทงที่ประกวดแล้วนะคะ โชว์อยู่นะคะ แล้วก็ยังมี เอ่อ ของที่ โอท็อป มาจำหน่ายกันนะคะแล้วก็มีร้านค้าต่างๆนะคะที่ให้ท่านมาช้อปปิ้งแล้วก็มาชิมอาหารบ้านฉันได้นะคะ ก็ตรงนี้นะคะก็ฝากทุกท่านนะคะว่ามาเที่ยวสมุทรสงครามเถอะค่ะใช้จ่ายไม่มากใกล้กรุงเทพนิดเดียวนะคะ
ครับ
ค่ะ ก็ในช่วงเทศกาลลอยกระทงนี้นะคะ วันตรงกับวันศุกร์นะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ถ้าท่านไม่ได้ไปไหนนะคะ ขอเชิญมาเที่ยวจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ เรามีทั้งในเรื่องของที่พักนะคะ สวยๆริมน้ำนะคะ ให้ท่านได้มาใช้บรรยากาศริมน้ำกันนะคะ มีตลาดล่มหุบ มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายในจังหวัดนะคะ รวมทั้งวัดที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ตามที่สายมูชอบนะคะ ขอเชิญทุกท่านมาร่วมงานลอยกระทงประเพณีลอยกระทงกาบกล้วยเมืองแม่กลองตามครรลองวิถีพอเพียงนะคะ ที่จังหวัดสมุทรสงคราม ในวันศุกร์ที่ สิบห้า นะคะ ณ วัดภูมิรินทร์กุดีทอง อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ และงานส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะ แชะช็อปชิมอาหารบ้านฉัน ชมจันทร์วันเพ็ญนะคะ ในระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายนนะคะ ที่อุทยานรสองนะคะ มีกิจกรรมรอทุกท่านมากมายนะคะ ขอเชิญค่ะ
ครับโอ้ครบถ้วนเลยทั้งโปรโมททั้งวัน สิบห้า วันหลัก สิบหก สิบเจ็ด มีงาน
ค่ะ
ชิมช็อปแชะให้จัดจำหน่ายอ่าช็อปช็อปชิมอ่า
แชะช็อปชิม <laughs>
จำหน่ายสินค้ามีของหลากหลายมากมายที่สำหรับรองรับให้บริการประชาชนรวมถึงของถูกด้วยสด
ค่ะ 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 ใช่ค่ะของในชุมชนใช่ค่ะ
อร่อย แล้วก็เรื่องของความปลอดภัยที่หนึ่งเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนสำหรับปีนี้เรื่องการเตรียมความพร้อม
ค่ะ ค่ะ
อย่างวันนี้ขอขอบคุณมากครับสำหรับทั้งสองท่านครับ คุณการสุดาปานสุทธะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงคราม และคุณณัฐนันท์แก้วกิติวัฒน์นะครับผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องประเพณีลอยกระทงกาบกล้วยเมืองแม่กลองปีนี้ครับขอบพระคุณทั้งสองท่านครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้หมดเวลาของรายการคุยหลังข่าวแล้วครับ เราทั้งสามคนพร้อมทีมงาน เอ พี ที ภาคกลาง ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ